ไอ้คนหลอกลวง ไหนคุณสัญญากับฉันแล้วไงว่าคุณจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นอีก แล้วผู้หญิงคนนี้มันเป็นใคร
นี่คุณกล้าดียังไงมาแอบดูโทรศัพท์ฉันเนี่ยฮะ ใช่แล้วไง ดูตัวคุณสิ วันวันชวนแต่ทะเลาะนู่นทะเลาะนี่บ่นอย่างกับคนแก่นี่แค่อายุ29เองนะเนี่ย แต่กับเขาทั้งน่ารักทั้งหุ่นดีทั้งอ่อนโยน
คุณพอได้แล้ว เงินที่คุณทำธุรกิจก็เป็นเงินของพ่อฉัน คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมอยู่ไหม
พี่อ้อยคะ หนูขอลา1 อาทิตย์ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
สามีหนูมีคนอื่นอีกแล้วค่ะหนูควรทำยังไงดีคะ
ตอนนี้ร้องไห้ไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ฉันขอถามเธอหน่อย เธอคิดจะหย่ากับเขาไหม
เมื่อก่อนไม่เคยคิดค่ะ แต่ตอนนี้คิดแล้ว
งั้นก็ดี ทำตามที่ฉันบอก จะมีผลลัพธ์อยู่สองแบบ คือหย่า กับเขาขอร้องให้คุณกลับมา
หนูจะฟังพี่อ้อยค่ะ
คืนนี้กลับบ้านไป ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องด่า ไม่ต้องชวนทะเลาะ ทำตัวปกติให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วคุณเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เขียนจดหมายทิ้งไว้หนึ่งฉบับ ข้อความในจดหมายให้คุณเขียนบอกว่า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลาที่คุณทำกับฉันที่ผ่านมา
พี่อ้อยคะ วันนี้เขาไม่โทรหาฉันแล้วก็ไม่ได้ส่งข้อความมาเลยค่ะ
คุณไม่ต้องสนใจเขา คุณห้ามส่งข้อความหรือโทรกลับไปหาเขาโดยเด็ดขาด วันนี้ให้คุณไปหาทนายมาคนหนึ่ง ให้เขาเขียนข้อตกลงในการหย่า แล้วส่งไปให้เขา
ได้ค่ะ พี่อ้อยคะ วันนี้เขาส่งข้อความมาหาหนู บอกว่าถ้าเก่งจริงก็ไม่ต้องกลับมาอีกค่ะ
ไม่ต้องสนใจ คุณมีงานอดิเรกที่ชอบทำไหม
ฮะ
ก็อย่างเช่น เต้น ร้องเพลง ออกกำลังกาย หรืออะไรก็ได้
เมื่อก่อนก็เคยอยากเรียนภาษาอังกฤษกับฟิตเนสนะคะ แต่ก็ไม่ได้เริ่มทำสักทีเลยค่ะ
งั้นก็ไปซื้อคอร์สฟิตเนส แล้วก็ไปสมัครเรียนภาษาอังกฤษ
มันเกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวสิ คุณยังไม่รักตัวคุณเองเลย แล้วใครที่ไหนจะมารักคุณ ตั้งแต่วันนี้ไป หาทุกวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะ Nice to meet you.
Nice to meet you.
And get to learn English with you guys. พี่อ้อยคะ พี่อ้อย เขาน่าจะได้รับเอกสารหย่าที่หนูส่งไปให้เขาแล้ว เขาตอบกลับมาว่าทำไมพี่จะหย่าหรอ
ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปตอบกลับ ฟิตเนสต่อไป
พี่อ้อยคะ วันนี้เขาโทรหาหนูค่ะ แต่หนูก็ไม่ได้รับสายนะคะ แล้วเขาก็ส่งข้อความมาหาหนูด้วย ถามว่าหนูอยู่ไหน อยากคุยกับหนูหน่อยพ่อแม่เขาก็โทรมาด้วยนะคะ แต่หนูก็ไม่ได้รับค่ะ
ดีละ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องโทรกลับ
ค่ะ พี่อ้อยคะ วันนี้เขาส่งของขวัญมาให้หนูด้วย แล้วก็ส่งข้อความมาบอกว่าผมขอโทษ เมื่อก่อนหนูเคยขอของขวัญชิ้นนี้กับเขา แต่เขาก็ไม่เคยซื้อให้เลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยสนใจด้วย พี่อ้อยว่าหนูควรตอบกลับเขาหน่อยดีไหมคะ
ไม่ต้องตอบกลับ จำไว้สิ่งที่คุณควรกอบกู้กลับคืนมา ก็คือศักดิ์ศรีของตัวคุณเอง ไม่ใช่เขา วันนี้ที่เขาเป็นแบบนี้ สาเหตุมากกว่าครึ่งหนึ่งก็มาจากตัวคุณเอง ที่ตามใจและยอมเขาจนมากเกินไป เพราะคุณไม่มีหลักการ
แต่ทั้งหมดนี้เขาเป็นคนทำผิดต่อหนูนะคะ ทำไมกลายเป็นหนูที่ไม่มีหลักการล่ะคะ
วันนี้ฉันจะให้หนังสือคุณเล่มหนึ่ง คืนนี้ถ้าคุณกลับไปบ้าน ให้คุณปิดมือถือ แล้วหาที่เงียบๆ นั่งทบทวนตัวเอง หนังสือเล่มนี้จะสามารถช่วยคุณได้ คุณย้อนไปตั้งแต่ตอนเด็กถึงตอนนี้ เรื่องที่คุณบ่น คุณไม่มีหลักการ คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง ปมด้อยและสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป ให้คุณเขียนออกมาให้หมด แล้วก็เรื่องราวทุกอย่างในชีวิตของคุณ และความสัมพันธ์ที่เคยล้มเหลวทุกอย่าง ให้คุณเขียนออกมาให้หมด และคุณก็เอาเรื่องราวที่คล้ายกัน มาจัดอยู่ด้วยกัน ไม่นานคุณก็จะรู้ว่าทำไม ฉันถึงบอกว่าสาเหตุครึ่งหนึ่งเกิดจากตัวคุณ
ฮัลโหล พี่อ้อยคะ เมื่อกี้หนูนั่งทบทวนตัวเองไป4 ชั่วโมง หนูไม่เคยมีหลักการของความสัมพันธ์ และไม่เคยรู้สึกมีความปลอดภัยในความรัก หนูกังวลตลอดว่าเขาจะทิ้งหนูไปและมีคนอื่น แค่เขาซื้อของขวัญให้หนู แต่มาขอโทษหนู หนูก็ให้อภัยเขาแล้ว ไม่คิดเลย ว่ายิ่งอยู่เขาจะยิ่งละเลย แฟนเก่าก่อนหน้านี้ที่ทิ้งหนูไป ก็เพราะว่าเป็นแบบนี้ ผลก็เป็นเพราะว่าหนูใจอ่อนมากเกินไป
ความปลอดภัยไม่มีใครสามารถให้คุณได้ มีแต่คุณเติบโตด้วยตัวเอง เมื่อไหร่ที่หัวใจคุณกล้าแกร่ง คุณถึงจะมีความมั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริง และคุณจะรู้สึกปลอดภัยในความรัก คนข้างกายของคุณไม่กล้าจากคุณไปยังไม่พอ เขายังกลัวคุณจากเขาไปอีก ของขวัญที่เขาซื้อให้คุณ เขาก็ซื้อให้ด้วยใจ ไม่ใช่โดนบังคับ
ที่รัก ผมผิดไปแล้ว ผมลบทุกช่องทางการติดต่อของเขาออกหมดแล้ว คุณดูสิ ต่อไปเงินคุณจะเป็นคนดูแล บริษัทก็จะโอนเป็นชื่อของคุณ ผมขอโทษนะ
ฮัลโหลพี่อ้อยคะ เมื่อกี้เขามาขอโทษหนูแล้วนะคะ แล้วเขาก็ขอร้องให้หนูให้อภัยเขาด้วยค่ะ พี่อ้อยว่าหนูควรให้อภัยเขาดีไหมคะ
ตอนนี้คุณต้องตัดสินใจเองแล้ว ถ้าจะให้อภัย ก็อย่าให้อภัยเขาง่ายๆ ต้องมีบทลงโทษ ต้องให้เขาเจ็บ เจ็บจนไม่กล้ากลับไปทำผิดอีก คนที่จะกอบกู้ตัวเองกลับมา ก็คือตัวคุณเอง ส่วนฉันก็ให้ได้แค่คำปรึกษา คุณจะเติบโต คุณก็ต้องพึ่งตัวเอง ชะตาชีวิตของคุณก็อยู่ในกำมือของคุณเอง
ค่ะ หนูรู้แล้วค่ะว่าหนูควรทำยังไง
มาจะได้กินกล้วย อืมอร่อยไหม
อร่อย ที่รักเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมา
จ้ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อย สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ ตอนนี้สามีหนูทำกับข้าวให้หนูกินทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ซื้อดอกไม้กับของขวัญให้หนูตลอดเลยนะคะ แล้วเวลาหนูออกไปกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกนะคะ เขาก็จะถามว่าเป็นเพื่อนผู้ชายหรือว่าผู้หญิง หนูเข้าใจแล้วค่ะ สิ่งที่หนูต้องกอบกู้กลับมา ก็คือตัวของตัวเอง หัวใจที่แกร่งกล้า เชื่อมั่นในตัวเอง ก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีก พี่อ้อย ขอบคุณมากเลยนะคะ